อาตมาในนามเจ้าวาดวัดบางคลาน ขอเชิญชวนพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทางวัดบางคลานร่วมกับมูลนิธิวัดบางคลาน แล้วก็ท่านผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล แล้วก็ท่าน แม่ทัพภาค 3ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรท่านจรูญเกียรติปานแก้วแล้วก็ท่านธนเดชกล่อมเกลี้ยง ผู้บังคับการจังหวัดพิจิตรร่วมกันจัดงาน บวช เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้แก่สมเด็จพระกนิษฐากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาครบรอบ วันคล้ายวันพระราชสมภพ ในวันที่ 2 เมษายนที่จะถึงนี้วันที่ 26 เนี่ยเป็นการบรรพชาอุปสมบท ที่ อุโบสถวัดบางคลานและอีกหลายอุโบสถ เพราะว่านาคนั้นทั้งหมด 138 รูป ฉะนั้นอาตมาเองในนามเจ้าวาดวัดบางคลานก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ข้าราชการ ทั้งทหารก็ดี ตำรวจก็ดีทั้งฝ่ายปกครองก็ดีหรือ ชาวบ้านทั่วไปก็ดีที่จะสมัครใจเข้ามาบวชก็ขอให้สมัครใจเข้ามาบวชได้ที่วัดบางคลาน และมูลนิธิวัดบางคลานการบวชนั้นบวชฟรี นะทางวัดไม่ได้เก็บเงินและไม่ได้เสียปัจจัยทั้งสิ้นฉะนั้นก็ขอให้สมัครเข้ามา ฉะนั้นการบวชครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมาก ประการที่หนึ่งก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้สมเด็จพระกนิษฐาที่เวียนมาบรรจบครบรอบวันคล้ายวันพระราชสมภพ ถือว่าเป็นการกตัญญูต่อพระองค์ท่านในฐานะที่เราเป็นประสบนิกรคนไทยหรือเป็นชาวไทย ที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เชิดชูประเทศชาติบ้านเมืองทำประโยชน์หรือมีคุณูปการต่อประเทศชาติบ้านเมืองเป็นอย่างมาก ฉะนั้นก็ขอเชิญชวนประสบนิกรชาวไทยหรือคนไทยทั้งประเทศนะ ถ้ามีศรัทธาก็ขอให้สมัครเข้ามาบวชได้ประการที่หนึ่งก็เป็นการกตัญญูกตเวที ส่วนประการที่สองนั้นก็คือกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีบุคคลที่มีอุปการะมาก่อนคือบิดามารดา พ่อแม่ของเราหรือครูบาอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหลาย ประการที่สามนั้นการบวชนั้นถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล บุญกุศลจากการทำวัดสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งปฏิบัติธรรมหรือนั่งกรรมฐาน ส่วนประการที่สี่การบวชนั้นเพื่อเราได้มาศึกษาหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนาหรือเป็นการเรียนรู้ปฏิบัติธรรม ส่วนประการที่5นั้นเป็นการจรรโลงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้มีพระภิกษุสามเณร เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อยังประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาให้อยู่ได้ ส่วนประการที่สุดท้าย จริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความของการบวชในทางพระพุทธศาสนานั้นมีคำพระบาลีที่กล่าวว่าสัพพทุกข นิสรณนิพพานะสัจจิกรณัตถายะ การบวชนั้นเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน ฉะนั้น อาตมาก็ขอฝาก พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่สนใจที่จะเข้ามาบวชและจะเข้ามาศึกษาหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กล่อมเกลาจิตใจ และเป็นการทำประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนา และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการถวายเป็นพระราชกุศล ให้แก่สมเด็จพระกนิษฐา ให้แก่พระองค์หรือพระบรมวงศานุวงศ์ของเรา ท้ายที่สุดนี้ อาตมาก็ขออนุโมทนาล่วงหน้าต่อหน่วยงานข้าราชการ คือมีท่านผบ.ตร.ท่านต่อศักดิ์สุวิมลท่าน พลโทประสานศิริรักษ์แม่ทัพภาค3แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร แล้วก็ท่าน พลตำรวจตรีจรุญเกียรติปานแก้ว แล้วก็พลตำรวจตรีธนเดชกล่อมเกลี้ยง ที่ช่วยกัน เพื่อที่จะให้มีงานบวชนี้เกิดขึ้นในวัดบางคลาน เพื่อให้พี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมกัน เข้ามา บวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ก็ขอเจริญพร